แต้มแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> แต้มสามครับแต้มสามพี่น้อง <laughs> อุ้ยเบิ่งน้ำกันจ้าจ้าเลยที่หาเขามาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บางหนึ่งอันลืมกดกล้องครับไปแล้วไปแล้วพี่น้องผมแต้มสุดท้ายครับแต้มสุดท้ายแต้มสุดท้ายเอา ได้เจ็ดตัวนะครับได้เจ็ดแต้มพี่น้องผม <laughs> อุ้ยหมาน สวัสดีครับพ่อกันแล้วกับคนบ้านป่าพี่น้องผมวันนี้พ่อกัน บรรยากาศยามแรงๆนะครับผมหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจหน้าที่งานประจำ คนบ้านป่าเลิกการเลิกงานเป็นทีเรียบร้อยนะครับโอ้ยแม่งหลายพี่น้องเลย มื้อนี้จะพาพี่พาน้องเฮาแวะไม้นี่ครับ ไม้ทั้งหลังนี่ครับ จะพาพี่พาน้องเฮากินข้าวแลงอยู่ป่าแซ่บๆจากคาบหนึ่งจากมือหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ที่หาปูหาปลาแวะหาปลาได้จากตัวสองตัวพอได้กินแรงก็เอาแล้วนะพี่น้องเนาะถ้ามันสูงมันมัน ได้เกินได้ไก่นั่นมากก็เอาไว้กินมื้อเช้าก็ถือว่ากำไรเนาะพี่น้อง <laughs> ไปก่อนอื่นเขาต้องหาวัตถุดิบให้มันได้ก่อนนะครับก่อนที่ที่ได้เฮ็ดแนวอยู่แนวกินเนาะครับเนาะไปครับผม อุปกรณ์ที่คนบ้านป่าใส่หาป่ามานี่นะครับเป็นขั้นเบ็ดชิงเหลียวพี่น้องขั้นเบ็ด ชิงเหลียวเกาหลีนะครับ สาย พี อี สามทักแปด ปอม standard ปอมลูกทุ่งนะครับลูกทุ่งแบบบ้านเฮา เบ็ด สามโอ นะครับ สามโอใส่เป็นดวงไงจักหน่อยเหยื่อครอบจักรวาลคือเก่าพี่น้องผมเหยื่อใส่เดือนครับ <laughs> หาอยู่หากินเนาะครับเนาะมามาติดตามมารุ่นน้ำกันพี่น้องเลยว่ามันติโชคที่หมานบ่มื้อนี้ ที่มีแนวใส่ผ้าแรงสู่พี่ซื้อน้องเขากินบ่ไปครับ โอ้ยปอมร้อยองลองลองอยู่พุ่นพี่น้องนี่ สีขาวๆนี่ครับ นะ หารุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมันที่โชคที่หมานบ่ <laughs> บรรยากาศยามแรงๆนะครับมื้อนี้ ลอยองลองลองธรรมดานะหาอยู่หากินกับธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ เต็มแรกมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เต็มแรกมาแล้วเอาตัวน้อยกับป่าเนาะครับเนาะ มาหัน ได้ไล่คูบเอาครับกดกล้องบ่ทันพี่น้องเอา มาเร็วมัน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 พี่น้องเอ้ย หาเต็มต่อไปครับหาเต็มต่อไปครับผม เอาลูกเอาลูกเอาลูกพี่น้องเอาลูก เอา ลากบ่ลากบ่ ลากบ่ ลากบ่ลาก ลากไหม หืมก็มีจีรีแทบบ่นี่ เอาลูกบ่เอา มันจะคำเราได้นี่ <laughs> เฮ้ย โมมีแนวสู่พี่สู่น้องเขากินแรงเด้ ได้มาเต็มหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินกับธรรมชาติแบบนี้แหละครับผม ลงไป ลงไป ลากแม่ ลากหรือบ่ลาก อุ๊บโอ้ บุยูพี่น้องเอ้ย ซ้ำอีกบ่ เอา มาซ้ำอีกบ่ เอาเบิ่งดู เอาดีแท้ๆเอาดีแท้ๆ ไป เป็นจังได ลากไปดู อืมคือมีจิรีแท้บัดนี้ ว่าแม่นเอาเงี้ยไปกินแล้วบ่พี่น้องเอ้ย โอ้เอาดีแท้ๆแต่ว่าดึงบ่ติดพี่น้อง <laughs> เอาคักๆ เอ้ยมันก็ของดีของมันเนี่ยไปอีกตึมแล้วพี่น้องเอ้ยเอา เอามึงดูเอาแต้มที่สองขึ้นมามึงดู สวบแม่ ฮึ มีจิรีบ่แม่นเงี้ยเบิดอีกตึมแล้วบ่บัดนี้ โอ้เอาแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาแล้วมาแล้ว เป็นจังได เป็นจังได มักสวบดีหลาย หืม หืม <laughs> เนี่ย โอ้ย บอกแล้วอย่ามาเรียนอย่ามาเรียนเนี่ยพี่น้องเอ้ยเอา มี เอฟ ซี ถามมานะครับ มี เอฟ ซี ถามมาว่าป่าที่ใดมันคือป่าอีหยังนี่ให้เบิ่งน้ำกันจ้าจ้าพี่น้องเอ้ย ลักษณะหน้าตามันจะเป็นอย่างซี่เด้อครับเด้อ มันจะคล้ายป่ากระพงบ้านเฮานะครับคล้ายๆป่ากระพงขาวนะครับเอา แต้มที่สองมาแล้วพี่น้องเอ้ย ยังหน่อยๆก็มีแนวสู่พี่สู่น้องเฮากินแรงแล้วครับมื้อนี้ครับผม แต้มสามครับแต้มสามพี่น้อง <laughs> อุ้ยเบิ่งน้ำกันจ้าจ้าเลยครับนี่โอ้ยมีแต่ป่าแนวเดียวอ้อยต้อยครับป่านี่แซบเด้อพี่น้องเด้อ ต้มแซบครับ ต้มกระแซบทอดกระแซบโอ้มันมันมาแล้วพี่น้องผม แต้มที่สามมาแล้วครับแต้มที่สามเดี๋ยวคนมันปลาปลดปลาก่อนนะครับ เนี่ย เนี่ย มีแนวสุพีสุน้องเขากินแรงแล้วมื้อนี้ สามเต็มแล้วพี่น้องเอ้ยสามเต็มแล้วครับ เอ้านี่ละ แนวฝากแนวตอนพี่น้องเขาได้กินแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อมามาติดตามแต้มที่สี่น้ำกันครับเอาอีกดื่มก่อนครับผม ฮะเอาลงแจกเก่านี่ละพี่น้องผมนี่ ถ้าติดตามน้ำกันเด้อครับเด้อ ไปแล้วครับไปแล้วขารุ่นบันนี้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาอีกแล้ว <laughs> โอ้มันหมานครับวันนี้มันหมานครับโอ้ยเอาพี่เอาน้องมาน้ำหมานขนาดครับนี่โอ้ยโอ้จับบ่ได้อันตรายครับอันตรายระวังเบ็ดนะครับว่าป่ามันสะบัดนะครับป่ามันสะบัดพี่น้องผมต้องระวังเบ็ดนะครับเดี๋ยวคนบ้านป่าปลดก่อนเด้อครับเด้อจังบ่นี่มันหมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาอีกแล้วนะครับอู้เอาพี่เอาน้องมาน้ำหมานอีหลีครับมื้อนี้วะได้กินข้าวแรงอยู่ป่าน้ำกันแซ่บๆแล้วครับเอ้าคนบ้านป่าขังป่าไว้ก่อนนะครับสี่แต้มแล้วพี่น้องผมนี่สี่แต้มแล้วมันหมานครับมาเอาอีกตื้มก่อนพี่น้องเลย <laughs> แต้มที่หาเขามาแล้วพี่น้องเลย <laughs> บางหนึ่งอันลืมกดกล้องครับ <laughs> ถ่ายฟรีซื้อนะครับเอาเอาจึงได้ก็ได้เห็นตัวน้ำกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาแต้มที่หาพุทธบ้านปลาขังป่าคนเด้อครับเด้อเอาเอาอีกแล้วอู้อู้จัดอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมังหนึ่งนี่โยนลงไปคาบแลนเลยอู้ยมันขนาดครับมื่อนี้มันมันครับมันมัน <laughs> พี่น้องเอ้ยแต่ว่าเหยื่อสิเบิดแล้วครับเหยื่อเหลือตัวเดียวครับเหยื่อครอบจักรวาลเขายังตัวเดียวพี่น้องเอ้ยโอ้เอาเหลือตัวเดียวก็เอาละได้มันห้าหกตัวแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยงามๆนะครับเดี๋ยวคนบ้านป่าขังป่าก่อนนะครับไปเหลือตัวสุดท้ายพี่น้องผมเอาตัวสุดท้ายครับเหยื่อเบิดแล้วเหยื่อครอบจักรวาลเฮายังตัวสุดท้ายนี่แหละครับเอาหาอยู่หากินกับธรรมชาติอยู่แบบคนบ้านป่ามื้อนี้มันหมานอยู่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ในหาหกตัวลองเอาสู่พี่สู่น้องกินหลายผู้หลายคนอิ่มน้ำกันอยู่ดองเนาะครับเนาะนี่ละหาอยู่หากินแบบธรรมชาติกับคนบ้านป่าเนาะครับเนาะลูกอีสานมัดทินหาอยู่หากินในบ้านเกาหลีนะครับว่าแต่บ่ขี้ข้านออกจากบ้านแม่นบ่อึดดอกแนวกินตอนนี้ก็ทุ่มกว่าเราพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่ทันคำอยู่นะครับในบ้านเกาหลีช่วงหน้าฮ้อนนะครับหน้าฮ้อนที่คำซ่ากว่าปกตินะครับผมเอารุ่นแต้มสุดท้ายกันพี่น้องเอาแต้มนี่แล้วก็สีผ้าพี่ผ้าน้องเข้าไปเฮ็ดแนวอยู่แนวกินน้ำกันนะครับผม ไปแล้วไปแล้วพี่น้องผมแต้มสุดท้ายครับแต้มสุดท้ายแต้มสุดท้ายเอ้า หือเป็นจังได หือ <laughs> เนี่ย แต้มสุดท้ายพี่น้องเอ้ยรอตั้งโดนนะครับ โอ้ยจนตะเว้นที่คำเอา ตัวสุดท้ายกำลังตัวกำลังงามนี่นะครับโอ้โอ้ลูกมันตะลิงกระขั้นพี่น้องเลย เนี่ย โอ้ยรอตั้งโดนพี่น้องเอ้ยแต้มสุดท้ายกว่าสีไม้เห็นเนาะครับเนาะอ่ะ ไปบัดนี้คนบ้านป่าสิคั่วป่าเห็ดแนวอยู่แนวกินสุพีสุน้องเขากินเนาะครับเนาะ เอาแรงนี่ก็ถือว่ามันอยู่พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินหลังเลิกงานเนาะครับเนาะ สุพีสุน้องเขากินพี่น้องผม ได้จากแต้ม สองสี่ สาม สาม ได้เจ็ดตัวนะครับได้เจ็ดแต้มพี่น้องผม <laughs> อุ้ยหมาน หมานอีหลีเอาพี่เอาน้องมานำเอาเดี๋ยวสิสรุป แต้มสรุปตัวให้เบิ่งใกล้ๆน้ำกันจ้าๆอีกเทื่อนึงนะครับ นี่พี่น้องผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเอาได้เจ็ดแต้มเนาะครับเนาะนี่ หลังเลิกการเลิกงานพี่น้องพาพี่พน้องเขากินข้าวปลาเมื่อนี้คุณบันปลาสิต้มสู้กินแซ่บๆด้วยครับเด้อ โอ้ยมันๆอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพี่เอาน้องเขามานำมันๆเอาคนบ้านป่าไปคั่วปลาก่อนนะครับจะรูปแต้มจะรูปตัวให้เบิ่งน้ำกันแล้วพี่น้องผม นะครับคนบ้านป่าไปคั่วปลามาเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องผมนี่ มื่อนี้ได้ปลาเจ็ดตัวคนบ้านป่าต้มกินสามตัวนะครับเพื่อพี่เพื่อน้องเขาต้มกินข้าวอยู่ปลากินข้าวแรงอยู่ปลาน้องกันแซ่บๆพี่น้องผม โอ้มื่อนี้ได้เคียงมาหลายนะครับนี่คา มีตะไคร้หัวหอม ในผักอีตูมาน้ำหน่อยหนึ่งพี่น้องแล้วก็ ยอด อีหยังโกะผักหอมปี นะครับ อันนี้ก็เป็นมะขามเปียกนะครับผม แล้วก็หัวใหญ่สู้ พริกป่น เกลือป่น มาพี่น้องผมตั้งเตากันเลยครับบัดนี้ครับผม กินข้าวแรงอยู่ปลาน้ำกันแซ่บๆด้วยครับเด้อ เดี๋ยวไฟอูดยุ่งจังหน่อยพี่น้องผม หาอยู่หากินกันไปพี่น้องเลยเนาะครับเนาะ จนค่ำจนมืดแล้วครับมื้อนี้เอ้าต้มปลากินเลี้ยงน้ำกันแซ่บๆนะครับ มื้อนี้ต้มสามตัวเพื่อพี่เพื่อน้องเฮานำนะครับ อืม โอ้ ครับพี่น้องเลย ไฟอุดหินอุดยุ่งจักน้อยพี่น้องเลย ยุ่งหลายนะครับช่วงนี้นะ รอน้ำเดือดครับรอน้ำเดือดพี่น้องผม เดี๋ยวเข่งสวยจักน้อยครับ <laughs> เข่งสวยจักน้อยพี่น้องผมเว้ย คำมาแรงมากกับสมปากจูโรได้เนาะครับเนาะอืม อืม โอ้ สุดเท่านั้น อ๋อ มากินข้าวแรงอยู่ปลาน้ำกันแซ่บๆพี่น้องเลยเมื่อนี้ ใส่คาลงไปนะครับ ตะไคร้ โอ้บักขามเปียกบักขามเปียกโอ้เห็ดเจียวจ้ำน้ำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เห็ดเจียวจ้ำน้ำนะครับ อืม บักขามเปียกลงไปจากสองตอนนะครับเอามาใส่เจียวตอนหนึ่ง เนี่ยเอา เก็บไว้พี่น้องเอ้ย จนค่ำจนมืดแล้วครับมื้อนี้กินข้าวปลาน้ำกันแซ่บๆเด้อครับเด้อ ผมชื่อว่ากินข้าวปลากินข้าวแรงอยู่ปลานะครับ เนาะ ใส่เกลือลงไปพี่น้องเลย โอ้ใส่หลายมันจีเข้ม โอ้คือหมดแล้วเนาะไฟนี่ก็ได้ ดังพอได้ไรหินไรยุ่งเนาะ ล่อหมอเดือดพี่น้องผมล่อหมอเดือด <coughs> แล้วก็เอาปลาลงนะครับ คนบ้านป่าเฮ็ดอัน เฮ็ดเจียวก่อนครับ เฮ็ดเจียวไว้จ้ำก่อนพี่น้องผม พอได้จ้ำนัวๆแซ่บๆเนาะครับเนาะ มันมีอย่างมากมายหรอกพริกป่นนี่ลงไปพี่น้องผม พริกป่น กับผงชูรสนะครับผมพ่อใหญ่สู้ อ๋อพ่อใหญ่สู้ลงไป แล้วก็เกลือน้อยนึงเกลือเกลือเกลือ เพิ่มรสชาติเนาะครับเนาะ อืม <coughs> ทำหม้อเดือดครับทำหม้อเดือดใจเย็นๆพี่น้องผมอ่ะ <laughs> นั่นสิแหละครับตามภาษาลูกอีสานพัดกินหาอยู่หากินในบ้านเกาหลีเนาะพี่น้องผมเนาะ ว่าแต่บ่ขี้ข้านออกจากบ้านแม่นมือดงแนวกินนะครับ ช่องคนบ้านป่าก็เป็นช่องธรรมดาธรรมดาพี่น้องเลย นำเสนอ นะครับการวิธีการหาอยู่หากิน วิธีเอาตัวรอดนะครับผม อ่าวิ อีสานต่างถิ่นหาอยู่หากินในบ้านเกาหลีพี่น้องผม พี่พ่อแม่ผู้ใดมีลูกหลานนะครับไปหาอยู่หากินต่างบ้านต่างเมืองเนาะครับเนาะครับเนาะ เบิ่งช่องคนบ้านป่าเอาไว้รวดนะครับเอาอีหยังโดดลงมานี่โอ้ยใบไม้ว่าแม่นเอาแล้วสนุกเป็นยังไงพี่น้องผม บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ ค่อนข้างสิวังเวงจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ว่าคนบ้านป่าสิ้นแล้วนะครับเรื่องแล้วสิ้นแล้วพี่น้องผม รอหม้อเดือดรอหม้อเดือดนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆอีกสักครู่อีกสักครู่พี่น้องผม เห็นไหมมันข้นจักหน่อยนะครับ อย่างที่ละพี่น้องไอ้คนบ้านป่าก็ได้ นะครับหลังจากเลิกการเลิกงานนะครับ สู่การสู่งานเหน็ดเหนื่อยมาเบิดมือแล้วพี่น้องเขาก็ต้องมาพักผ่อน หย่อนอารมณ์จักหน่อยพี่น้องถือว่ามาเอาบรรยากาศเนาะครับเนาะ ผ่อนคลายความตึงเครียดพี่น้องเนาะหม้อใกล้สีเดือดแล้วพี่น้องผม อย่างซี่แหละครับหาอยู่หากินแบบคนบ้านป่าเนาะครับเนาะลูกอีสานไปอยู่ไสกับบัวไล่ลืมทินว่าแต่บ่ขี้คร้านออกจากบ้านแม่นบ่อึดดอกแนวกินพี่น้องผม มื้อนี้พาพี่พาน้องเข้ามากินข้าวแลงอยู่ป่านะครับ มืดแล้วได้พี่น้องเลย แต่ว่าช่วงนี้ สิประมาณสามทุ่มแล้วครับในเกาหลี สามทุ่มบ้านเฮาก็สิประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเกาหลีสิเร็วกว่าบ้านเฮาสองชั่วโมงเนาะครับเนาะเอาหม้อเดือดแล้วพี่น้อง ฝาลงครับบัดนี้ มื้อนี้คนบ้านป่าสิต้มกินสามตัวนะครับ โอ้กินอิ่มกินน้ำเลย สอง สาม เอา ตัวพี่เพื่อนน้องเฮาพี่น้องเลย <laughs> เปลี่ยนบรรยากาศเนาะครับเนาะเปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้ คนบ้านป่าพามากิน ข้าวแลงอยู่ป่านะครับ พามากินข้าวแลงอยู่ป่าแต่ว่ามื้อนี้โชคมื้อนี้หมานอยู่พี่น้องเลย ได้ปลาเจ็ดตัวนะครับคนบ้านป่าต้มกินนี่สามตัว แล้วมื้อเช้าคนบ้านป่าสิทอดไปกิน ก่อนเฮ็ดงานไปกับข้าวเช้านะครับสองตัวแล้วก็เป็นกับข้าวเที่ยงอีกสองตัวนั่นเห็นบ่พี่น้องบ่ได้ซื้อแล้ว <laughs> หาอยู่หากินสไตล์คนบ้านป่ามันเป็นจังซี่ได้พี่น้องเลย มันหมานครับมันหมานเนาะ โอ้ยครับพี่น้องเลย ปลาใหม่ๆสดๆโอ้ ครับ บรรยากาศในเกาหลีด้วยนะพี่น้องเลย บรรยากาศในเกาหลีเนาะมันมีแต่ ผู้งามๆพี่น้อง <laughs> มีแต่ผู้ขาวๆงามๆเนาะครับเนาะ เออ ฉีดน้ำหอมหอมๆคนบ้านป่าก็มาจากคนบ้านนอกคอกหน้าเนาะครับเนาะลูกอีสานเนาะครับลูกอีสานพัดถิ่นหาอยู่หากินในบ้านเกาหลีคือว่าล่ะพี่น้องผม กินฮอดบ้านกินฮอดเมืองสร้างบรรยากาศเอาครับนี่ คือบรรยากาศบ้านนอกคอกหน้าเฮานะครับหุ่นกองเขาครับหุ่นกองข้าวเหนียวอยู่หุ่นหัวโค้มน้ำจังน้อยก็สิเฮ็ดแจ่วครับเอาล่อป่าสุกจังน้อยพี่น้องผม โอ้ปวดบัวบัวแล้วพี่น้องเอ้า ปรุงเลยครับปรุงเลยปรุงเลย คนมาปลาจะใส่พริกป่นนะครับ โอ้ใส่พริกป่นเอาสีสันจักหน่อยพี่น้องเลย อ๋อ นี่แม่นยังนี่ ขาดว่าได้พ่อใหญ่สู้นะครับพ่อใหญ่สู้ โอ้ยขาดพ่อใหญ่สู้นี่จบเกมแล้วโอ้ ดำมืดลงหลายแน่พี่น้องเลย <laughs> โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังหรอกครับ โอ้จังบัดนี้ เอาเอาหอมลงบัดนี้พี่น้องเลย หัวหอมนะครับ ลงไป เดี๋ยวรอบสุดท้ายค่อยเอาผักอีตูกับไอ้ ผักหอมอีหยังนี่พี่น้องเลย ผมก็บ่รู้คือกันนะครับมันเป็นน้ำน้ำเนี่ยหอมปีบ่ดอกหอมปีบ่เอาลงเอาลงไปก่อนเอา เดี๋ยวคนมันปลาเฮ็ดเจียวก่อนนะครับ ปรุงเจียวก่อนพี่น้องผมใช้บักขามเปียกอยู่ทั้งไหนวุ้น โอ้ยมามืดพี่น้อง อืม ใส่บักขามเปียกมาตอนหนึ่ง น้ำแกงช้อนหนึ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องเลย อืม ไม่ต้องมีอย่างมากมายหรอกนะครับ สำหรับคนบ้านป่านะครับ เป็นคนง่ายๆนะครับพี่น้องผมลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ ลูกอีสานบ้านนอกโคกหน้า โอ้ทำนี่ก็ หรูหราอลังการแล้วพี่น้องเอ้ย กินเพื่ออยู่นะครับผม กินเพื่ออยู่กินเพื่อสู้ มีแห้งสู่ชีวิตในมือต่อไปนะครับผม เข้าใจเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับเด้อ เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับ โอ้สุกแล้ววะนี่ ปวดบัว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 โดนเติบแล้ว เดี๋ยวคนบ้านป่าชิมบางคนนะครับเด้อ โอ้ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ย มามามาเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับผม กินข้าวแรงแรงนี่นะครับหลังจากสู่การสู่งานเหน็ดเหนื่อยมาเบิดมือเราพี่น้องเลย คนมาป่าตั้งใจคิดไว้ตั้งแต่เที่ยงเมื่อแล้วครับว่าที่พาพี่พาน้องเขามา หาป่า กินข้าวแรงน้ำกันแซ่บๆจากแรงหนึ่งนะครับมาเมื่อนี้ สมดังความมุ่งมั่นปรารถนาเราพี่น้องได้เจ็ดตัวพี่น้องหมานเกินคาดนะครับไปกินข้าวกันครับผม นี่พี่น้องเอ้ย สุกแล้วมา ต้มปลาสามตัวนะครับวันนี้หนึ่งสองสามสามหัว ใส่กับเจียวนะครับ ครับข้าวเหนียว กับสุดยอดบรรยากาศพี่น้องเอ้ยย่ำกลางค่ำกลางคืนเนาะครับเนาะพาพี่พาน้องเข้ามากินข้าวแลงอยู่ป่าน้ำกันแซ่บๆครับมื้อนี้มากินข้าวน้ำคนบ้านป่าครับผม มาครับมากินข้าวน้ำคนบ้านป่าพี่น้องผมมื้อนี้ พาพี่พาน้องเข้ามากินข้าวแลงอยู่ป่าน้ำกันแซ่บๆนะครับเนาะ ฟังเสียงนกฮ้องไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้องเฮ้ยนี่ นะครับ มา แซ่บๆน้ำกันรสมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จำเจียวมึงจะค้ำก่อน สุดเท่านั้นพี่น้องเอ้ยบอกได้คำเดียวนะครับ นี่คุณบ้านปลาต้มสามตัวเลยมันๆนะครับ ที่แรกว่าที่บด คุณมันปลาว่าที่เอาพ่ออยู่พ่อกินพ่อพี่น้องเลย เอาไปมาแล้วมันมันมานี่เอา พอดีแล้วครับประหยัดค่าครับเข้าไปฮอดมืออื่นพร้อมน้ำครับนี่ เนื้อปลาใหม่ๆสดๆหวานๆนะครับ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวกินนั่น เข่งโซก่อนพี่น้องขอโทษขออภัยผู้ว่าเข่งโซนะครับเด้อ คุณบ้านป่าเห็นงานเมื่อยเมื่อยเมื่อยมากนะครับแก้เจ็บหลังเจ็บเอวจัก โบกหนึ่งพี่น้องเลย ก็เป็นกระแสเนาะครับเนาะ มาพี่น้องพอกินข้าวแซ่บ เข้ากันดีครับพี่น้องเอ้ยบรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับ อีสานบ้านนอกโคกหน้าพี่น้องเอ้ยคนบ้านป่ากันมาหลายปีเรากินฮอดบ้านกินฮอดเมืองนะครับ ยังดีแต่ว่า เกาหลีนี่ มันหาอยู่หากินได้คือบ้านเฮานะครับมีห้วยหนองคลองบึงมีไห่มีนา ใส่เบ็ดใส่ขอพี่น้องเอ้ย มาเสียบๆพี่น้อง อืม โอ้ยยังยังบินพี่น้องเอ้ย เอา คนบ้านป่าก็ได้กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องผม จัดการทำความสะอาดพื้นที่นะครับ เย็นมัดจัดแจงดับฟืนดับไฟให้เพื่อนปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่บรรยากาศหลังเลิกงานเฮ้านะครับ ได้กลับขึ้นไปกินอยู่บ้านสี่ตัวพี่น้องเลย สี่ตัวนะครับ แล้วก็ต้มชูพี่ซื้อน้องกินอยู่เออกินข้าวแรงอยู่ป้านี่อีกสามตัวพี่น้อง <laughs> มันเกินคาดเนาะพี่น้องผมมื้อนี้เอาไป คนบ้านป่าก็สิกลับบ้านกลับเมืองเด้อครับเด้อมื้อนี้พาพี่พ่อน้องเข้ามากินอยู่ข้าวปลาแซ่บๆเราพี่น้องผม เบิ่งข้าวของเอาโลดครับโอ้ยุ่งยากอีหลีพี่น้องเลยทั้งกระตากระซ่านะครับ ขอบบุญขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ที่รักหักแพงทุกผู้ทุกคนนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามา เอ่อรับชมคนบ้านป่านะครับ ผมเอาไปติดตามต่อพ่อกันในคลิปหน้านะครับว่าคนบ้านป่าจะพาไปไปทำอีหยังอยู่ทางไหนนั่น ติดตามกันเบื้องสำหรับคลิปนี้ขอบุญขอบคุณโชคดีมีชัยสวัสดีครับคนบ้านป่ากลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อ